ที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง 2 ตอง 8 ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับ ยกที่ 3 คู่เอกนำรายการของเราครับช่วงถ่ายทอดทาง True for You ช่อง 24 คมปฏักอ.อัจฉริยะแชมเปี้ยนนะครับ130 ปอนด์ช่อง True for You เจอคู่ปรับเก่าธนูเพชรบอรุ่งโรจน์หรือวอสังประภัยครับวงในตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการธงชัยทองเสวกก็แยกครับ
อ้าวป้องกันแชมป์นะครับของทูยูในรุ่น130 ปอนด์ซุปเปอร์เอ้าเตะขวาเข้ากลางหลังเลยนะครับธนูเพชร นี่แหละครับอ้าวต่อยไป นึกถึงโตโยต้าต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อ้าวขยับไปอีก คมปฏักซ้ายไปสวยอ้าวธนูเพชรแทงมาคมปฏักตีไป ปล้ำไล่แขนอ้าวคมปฏัก มาธนูเพชรกับแทงเอ้าแทงไปคมปฏัก ธนูเพชรติดอีก อย่าอยู่นอกนะครับมือไม่ตกด้วยนะธนูเพชรซ้ายไปอ๊บแม่ โยนทอดแหล้มไปเลยนะครับคมปฏัก
นี่ครับ เสียบบายคมปฏักธนูเพชรยังไงครับ เสียบเหมือนกันธนูเพชร คมปฏัก ท่านโอ้โหหลุดครับแข้งนี้
ใกล้ๆครับปักหลักกันดวลเข่าดวลโอ้โหนี่แหละครับมาแกมีเหลี่ยมแล้วก็ใช้ข้อแขนครับหักล้มลงไปครับคมปฏักชนต่อมาตีมาเอาแม่พยายามจะชิงหาเหลี่ยมจับคอให้ได้ครับ
เอา มาจัดแบบนี้นี่แฟนซิซัดเลยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชนี่เอาล็อกไว้ นี่นะครับเข็มขัดในรุ่น130 ปอนด์ของทูยูด้วยเอาแทงไปคมปฏักซ้ายไปเถอะคมปฏักอีกธนูเพชรการอย่าตกนะการอย่าตกนะแทงไปคมปฏัก ธนูเพชรไล่มาแทงซ้ายมา ล็อกไว้แม่ดรช้างให้กันลุ้นเลยเอา ขยับอีก ติดไปติดไปติดไปธนูเพชร เอาปัดมา ซ้ายสวยของคมปฏักธนูเพชรตัดขาเอาล้มไปคมปฏัก
โอ้โหนี่ครับ มาชิงจังหวะกันน่าดูเลยครับคู่เอกของเรา เสียบบายคมปฏักธนูเพชรเสียบคืน ซ้ายซ้ายสองแข้งมานี่แหละครับ โอ้โหโดนเกี่ยวล้มไป 2-3 ครั้งแล้วครับยกนี้คมปฏัก ธนูเพชรตั้งเอาคืนทันควันเลยครับโอ้โห
ล้มได้ก็ลุกได้หักเอาคืนเหมือนกันนะครับคมปฏักในช่วงท้ายปลายยกที่3ครับแข้งขวาไป วงในรวบเข้ารวบแหมมันใกล้เชือกใกล้เชือกตีได้ไหมขวางก่อนจากครับให้น้ำแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาซัดกันยก4
เลยนะครับสำหรับผู้ชนะในคู่นี้เดี๋ยวดูครับใครจะคว้ารางวัลพิเศษเยอะแยะไปครองประจำค่ำคืนวันนี้ครับ
เนื่องจากคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์นะครับก็มีกรรมการสักขีพยานครับพี่นนท์นารายณ์และก็ตีภูทรครับมาซัดกันต่อครับยกนี้ยกที่4ครับจะออกหน้าไหนแชมป์อยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอวครับ
อ้าวปล้ำแล้วนะครับธนูเพชรน้ำเงินฝ่ายแดงคมปฏักเอาตะเมอ ควานหาเศษตังเลยนะครับธนูเพชรเอาคมปฏักลงขวาไปอีกทีนึงธนูเพชรแทงไปแม่เสียเลยนะครับลูกนี้เสียหลักโอ้โหคาเชือกและโดนตามด้วย ธนูเพชรนะครับคมปฏักนี่ตามเลยอ้าว วัดดวงเลยนะครับติดอีกเอ้าซ้ายไปธนูเพชรหาเรื่องอย่างเดียวนะครับยกนี้ล็อกตีไปธนูเพชรคมปฏักแทงขาไว้ธนูเพชรตีไปแม่ดูดิโยกสร้างจังหวะเอาขวาไปซ้ายโอ้โอ้โอ้เกือบ
โอ้โหนี่ครับเผลอไม่ได้ครับคมปฏักมาจอมเตะก้านคออยู่แล้วครับโอ้ดีที่แม่มัน ไม่หนักไม่แรงมันกลางๆเอียงนิดๆเอียงนิดๆแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วฟื้นแล้วโอ้โห
ฟื้นแล้วลุกขึ้นมาก็ต้องเอาคืนครับโอ้ยโดนเตะก้านคอไปครับอ้าวเซลงงังมาวงในวงในพยายามแข้งขวาครับของคมปฏักธนูเพชรก็ชนอย่างเดียวทอทหารอดทนครับ
อ้าว การอย่าตกนะธนูเพชร อ้าวตีไปนายใช้ได้เสียบไปเสียบไปคมปฏัก ธนูเพชรฟันไปแทงมาคมปฏัก แทงมาธนูเพชร ล็อกไว้คมปฏัก มา เสียบไปธนูเพชรยันมาอีก มาวัดดวงเลยนะครับ
โอ้โหดูวันนี้ครับมวยมันสนั่นเมือง PETCHYINDEE บวกพอหลักบุญนัดฉลอง birthday เสี่ยเนาคุณวิรัตครับดูครับมามวยมันอย่างนี้ เอ้าเตะเข้าไปธนูเพชร
แข้งซ้ายครับของคมปฏักธนูเพชรก็ฟื้นแล้วก็พยายามจะเร่งเอาคืนครับโค้งสุดท้ายปลายยกที่4อีกเกือบ1 นาทีครับ
นี่แหละครับแม่มวยออกมาแบบนี้แล้วโอ้โหแฟนมวยศีรษะทั้งเมืองเสี่ยโบ๊ทในเดชนี่ปลื้มใจเลยจัดอย่างนี้นี่แฟนชื่นชอบเอาติดไปไล่ไป แม่ธนูเพชรแทงไป คมปฏักเสียบมาโอ้เฮไปเฮมาตลอดเลยทีเดียวนะครับวันนี้พลิกอุตลุดเลยคู่ไหนคู่ไหนนี่พลิกตลอดติดไปธนูเพชรแทงมาคมปฏัก คมปฏักอาศัยเอ็มนี่อาศัยอ่อนอ่อนอ่อนอ้าวตีไปเหน็บไปธนูเพชรก็ตีด้วยนะครับปลายยกแล้วเหลืออีกนิดเดียว ไม่รู้ว่าเข็มขัดนะครับ จะอยู่กับใครในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท130เอาบุกหนักเอาธนูเพชร ตีไป อีกนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกที่4ขยับไปอีก หมดยกที่4นะครับ
พรายนะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณน้ำจิ้มดับลันสารคามครับน้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอสาวหน้าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้มเจเจขอขอบพระคุณครับเอาตามกันต่อเลยครับยกสุดท้าย
3 นาทีสุดท้ายจะเป็นเกมของใครครับคมปฏักป้องกันแชมป์130 ช่อง True for You กับธนูเพชร มายกนี้ได้รู้ผลครับ
แม่ต่อยกันสะใจเลยนะครับสะใจคุณนายผู้ว่าเลยเอ้า เดินติดไปอีกติดไปอีก นี่แหละครับเดินตลอดนะครับธนูเพชร โอ้โห คู่นี้ป้องกันแชมป์ของทูฟยูด้วยในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท เดิน ธนูเพชรเดินอีกคมปฏัก แม่อาศัยเหลี่ยมว่าตีไปธนูเพชรไม่รู้ว่าอย่าทรุดอย่าล้ม อย่าแผ่วนะครับ เสียโบ๊ทนี่ออกคู่มวยมาแล้วนี่แฟนชื่นชอบทั้งเมืองอ้าวบุกหนักบุกหนักตีไปธนูเพชร แม่แต่ว่าคมปฏักแกกันเลยนะครับ อาศัยนี่ ลูกอ่อนอ่อนนิดนึง ออกข้างเป็นอ้าวซ้ายไปธนูเพชรตามบุกหนัก แม่แต่ดูดิแกไขว้ไว้เลยอะทางคมปฏักนะครับ
ครับนี่ครับเอา ว่าตอนนี้ ทางมุมน้ำเงินบอกเดินอีกนิดนึงธนูเพชรเดินเร่งไปอีกหน่อยนึงโอ้โหแต่ว่าคมปฏักครับว่าไม่เบียดไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้ อาจารย์ธงชัยทองเสวตดึงแกะแยกออกมานี่ครับมหาบัณฑิตป้ายแดงเลยนะครับอาจารย์ธงชัยทองเสวตเพิ่งรับปริญญาโทครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต นี่ครับจากเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับแสดงความยินดีกับเป่าธงชัยทองเสวตด้วยแต่ว่าตอนนี้มาแล้วอีก1 นาทีครับอาหมิง
อ้าวเริ่มเฮมาอีกอ้าว ไฟแดงนะครับคมปฏัก ออัจฉริยะน้ำเงินธนูเพชรวสังประภัยชนอย่างเดียวธนูเพชร แม่แต่ว่าคมปฏักแกก็ อาศัยออกข้างไปเรื่อยนะครับไม่ปะทะไม่ปะทะ ธนูเพชรชนอีก วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยแทงไป คมปฏักแกล็อกไว้ล็อกไว้ เวลาเหลืออีกไม่เกิน40 วินะครับ คู่นี้ป้องกันแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทของทูฟยูด้วยนะครับในพิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือคมปฏักอชิริยะน้ำเงินธนูเพชรวสังประภัย ธนูเพชรเป็นฝ่ายเดินอีก เหลืออีกนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกสุดท้าย การ์ดไม่ตกแล้วนะครับคมปฏักออกไปใช้พื้นที่ภายในเวทีให้เป็นประโยชน์นะครับออกไปนิดนึง นี่แหละครับ ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วอ่ะ แม่ ทางธนูเพชรก็ <laughs> ไม่เดินแล้วนะครับ คมปฏักออกไปหมุนไปหมดยกสุดท้ายนะครับแม่ ต่อยกันแบบสมศักดิ์ศรีเลยนะครับคู่นี้ป้องกันแชมป์ของทูฟูนะครับในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ
ตรงนี้ได้รับเกียรติจากดร.พงศ์พิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์มอบเข็มขัดให้ คมปฏัก อ.อัจฉริยะครับ บนเวทีก็มีพี่เปิ้ลนครนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อพี่หลวงคนเดิมครับแล้วก็พี่สี่คิง มาร่วมความยินดีกับคมปฏักนะครับลำดับต่อไปครับเชิญดร.พงศ์ครับมอบป้าย ดร.